เราต้องใช้กลไกใช้เครื่องมือใช้แรงจูงใจในการเกิดการออมพี่น้องประชาชนชอบเล่นหวย เราเอาหวยมาเป็นหวยการออมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในแต่ละปีหวยเกษียณจะสามารถระดมเงินฝากได้ 13,000 ล้าน 10 ปี 130,000 ล้านนะครับเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้อง เป็นการออมที่ใช้ตัวงบประมาณไม่เยอะแต่สามารถดึงเงินออมได้เยอะนะครับอย่างที่ท่านที่ปรึกษาได้นำเรียนบนเวทีไปเราใช้งบประมาณปีหนึ่ง700 กว่าล้านแต่เราออมได้ 13,000 กว่าล้านทุก1บาทหรือทุก1ล้านเนี่ยที่รัฐบาลใช้งบประมาณไปสามารถกระตุ้นเงินออมได้16ล้าน16เท่านะครับนั่นคือการใช้งบประมาณที่ชาญฉลาดในการที่จะกระตุ้นการออมให้กับพี่น้องประชาชนในขณะที่พี่น้องประชาชนก็สามารถเล่นหวยฟรีซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออมได้และอีกหนึ่งประเด็นนี่คือการต่อสู้กับหวยใต้ดินนะครับดึงเงินจากใต้ดินขึ้นมาเป็นเงินบนดินและสามารถเอาเงินนี้มาบริหารจัดการแล้วก็สามารถเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนพัฒนาเศรษฐกิจได้และยังคืนเงินทุกบาททุกสตางค์พร้อมผลตอบแทนให้กับพี่น้องประชาชน